อนนะครับ เมื่อเทียบกับตอนแรก จะยังไงอย่างนี้ให้มันได้คำตอบ มันมีวิธีหนึ่งก็คือทำงี้ครับ เอ่อ พี่วาดเป็นก้อนๆอย่างนี้นะ นี่นี่คือสารส้มนะครับ ตอนแรกเนี่ยเป็น M ถูกไหม เอช ทู โอ ซึ่งก็คือสิบสองน้ำนั่นแหละ ตอนหลังเหลือเป็น N เอช ทู โอ มันก็ต้องเท่ากับ แปดสิบสี่จุดแปด หารหนึ่งร้อยอย่างนี้ถูกไหม ถูกไหมครับ เพราะเขาบอกว่าเป็น แปดสิบสี่จุดแปด ของตอนแรก แต่วิธีนี้ช้าไหม ก็ ก็ไม่ช้าหรอก เธอก็ต้องคิดเลข ก้อนนี้ไขว้ไปก็มาได้ n ออกมา ไม่ยากได้ n มาเท่ากับแปด แต่ทีนี้พี่ถามว่า แล้วมีวิธีที่ดีกว่านี้ไหม มีนะ ขึ้น อ่ะ จดก่อน ขึ้นอยู่กับว่าใครจะมองเห็นหรือเปล่าถ้าเรามองภาพรวมมันอยู่ที่คนมองนะ ไอ้พวกที่เรียนจะไปเป็นบริหาร เรียนสายวิทย์ แต่ แต่ไม่เอาหมอไม่เอาวิศวะจะไปเป็นบริหารเนี่ย จะมองอย่างนี้ได้นะ พวกที่เกิดมาเพื่อเป็นนักบริหารเลย มองอย่างนี้เลยครับ มองเป็นสารส้ม เวลามองเธอไม่ต้องเขียนอย่างนี้นะ เธอมองอย่างเดียว แล้วก็น้ำ ไหนมองอย่างนี้นะครับ ตอนแรก ตอนแรกก็สารส้ม ห้าสิบสี่จุดสี่ น้ำ สี่สิบห้าจุดหก นะ ผมดูดีๆนะครับ ตอนหลังสารส้มมันก็ไม่ระเหยหรอกสิ่งที่ระเหยมีเพียงน้ำถูกไหม มันเหลือ แปดสิบสี่จุดแปด ของตอนแรก ก็เอาเราลบดิ เหลือเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ สามสิบจุดสอง ใช่ปะ เพราะรวมแล้วตอนนี้เท่ากับหนึ่งร้อย อันนี้เหลือ แปดสิบสี่จุดแปด เนี่ย มองเห็นยัง มองเห็นหรือยัง ว่าอันนี้คือน้ำเท่าไหร่ อันนี้คือน้ำสิบสอง อันนี้ต้องเป็น แปด สัดส่วนอย่างง่ายเลย สามต่อสอง ตอบเลยว่า n เท่ากับแปด m เท่ากับสิบสอง ถ้ามองได้อย่างนี้นะ เทพเลยครับ เนี่ย มองภาพรวมเขาเรียกมองภาพรวม คนที่มองภาพรวมได้ก็ต้องฝึกมาพอสมควร โอเค ข้อนี้ อยากจะมองได้อย่างนี้กันใช่ไหมในห้องสอบ ในห้องสอบมองได้จริงๆนะ พี่บอกเลย คือถ้ามองภาพรวมคือภาพที่คนออกข้อสอบมองข้อนี้ไว้อะแล้วก็หยิบมาแต่งเป็นโจทย์หลอกพวกเธอ เริ่มแรกเริ่มเดิมทีคนออกข้อสอบคิดมาอย่างนี้ก่อน แล้วค่อยมาแต่งโจทย์ดึงเธอไปทางอื่น งั้นถ้าเธอมองถึงอย่างเงี้ยก็คือมองไปถึงแก่นของโจทย์ ไปถึงต้นทางที่คนออกข้อสอบคิดอะไร ถ้าเธอคิดถึงขั้นนั้นเธอไม่โดนหลอกแน่นอน นะ ต้องฝึกทำบ่อยๆครับ แล้วเธอจะเริ่มได้ อ่ะ ทีนี้มาดูการบ้าน การบ้านของเราวันนี้ก็คือ อ่า หน้านี้ครับ เรื่องสัดส่วนนะครับผลึกน้ำมี ถึงข้อสามสิบเจ็ดข้อสามสิบสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด หกข้อเองครับการบ้านจะง่ายกว่านะแล้วเดี๋ยววันจันทร์มาเจอกัน นะข้อสามอะไรนะสามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด